สวัสดีครับพี่น้องบ้านเนี่ย
เห็นว่า เห็นว่าเทิงหุ่น
พอเฒ่าก็ไม่เฒ่ามาเปิดคลิปครับเปิดคลิป แง่ไข่มดแดงครับพี่น้องบ้านเนี่ยเบิ่งดูไปเนี่ย
เห็นว่าหุ่น พี่เราเบิ่งทั้งพี่มันจะเห็นไผหลาย
อ๋อ เอาละเอามาเลยบ้านเนี่ย แมงบ้านเนี่ย ไข่มดแดงครับ
เอากระต่ายยับออกขึ้นมาไหมนะ
ปื๊ด ปื๊ดมันหอยพอ ยอกยอกเลย เอาห้างแรกครับแล้วไปแก้กันอีกหลายห้างเติบอยู่
เอากระต่ายขึ้นมาพี่เออเฮียทั้งพี่ นั่นละเอาเข้าไปเลย มันก็ทายเบิ้
นี่ครับ
แตกยากเลย
งอัน
ไม่ทึ่งเฮียมาเนี่ยเอา
บาดอัน
พูด
มันกัดแต่บ่บอกสิ
ห้างเขาทึ่ง ห้างทึ่งเฮียเลยบ่
เพิ่นไป
พูดล่ะ
ทางนั้นเอาแง่มือนั่น
มันก็แตกแล้ว เอาแล้ววะเถอะ
เอาแล้วมือนั่น ทางเดียวท่านแล้ว
เอาห้างแรกพี่น้องเป็นไหนเบิ่งกันมาเนี่ย นี่ครับมือสมังครับเงี้ยครับพอเฒ่าครับ70 กว่าปีแล้ว75 ปีแล้ว เตะปีบดังเติมๆดู
มันของม่วงของมันล้นไปหมดเลย
ม่วงล้น
ทางนั้นล้นไป
โอ้เอาหลัง
มาหาคุณเด้ลม
เอา
คือเด็กข้าง
ผลงานครับบัดนี้
แย่ละสิ
ทางไหนอีก
ข้าง
เดี๋ยว
ทางเก่าห้อง
บ่เคาะก่อนติ
ทางเก่าห้องเก่า
เอา
เพาะกับต้าออก
บ่คุมาติเมียคุอยู่ไส
คนโค เวลาก็ใส่ เออให้มันไตออกก้อนแม่มัน
เมียมันไปก่อนนะ ว้าย
ทั้งนั้นเจ้าแย่น่ะสินั่นน่ะคือมีแม่อยู่
บาทแรกพี่น้องครั้งแรก แต่ไรปานไหนอ๋อ ขายตลาดเป็นร้อยต้นเท่านี้ไหม
ละจำมันละ
ขายตลาดเป็นร้อยต้นนี่ <laughs> เอาห้างแรกครับ ไปกันต่อพี่น้องบัดนี้ ห้างกลาง เป็นยังไงจังไรบ่เนี่ย
ละพุ่นละต้นพุ่นละต้นม่วงเฮาต้นม่วงเหลือง
สภาพบรรยากาศครับตรงให้ตรงหน้าครับขอกงอขอกกล้วย ปลูกผักปลูกมีไปเลย หน้าผมเองครับนี่ บักม่วงครับ นี่ป้ากล้วยครับ ป้ากล้วยบ้างไม่ออกแล้วนะคนที่ไม่ออกกำลังจะเอาผักบุ้ง ไปเอาผักบุ้งก่อนนะ ขอมือหน่อยครับ ขอมือหน่อยครับปื๊ดตัวไปขายตลาดนัดเตีย
เนี่ยเดี๋ยวไปขายไหม
พี่น้องโซลาร์เซลล์ครับ เรายังจนอยู่เลย กับป้ายา ป้าบักม่วงป้ามัน เป็นไงแค่มดแดงตัวบัดเหนียว ใช่ละ เพิ่งห้างนี้พี่น้องบัดนี้มาห้างไงครับนะ
นี่มองเห็นวะ
มีเหยียบเกี่ยว
เกี่ยวสิ
เกือบบ่ใส่เกือบเลย เอาเลยเอาเลย
เห็นวะ
ตัดเลย หุ่นไหมพี่น้อง มาซูบกัน
เฮ้ย
เขาบ่ล่ะ
ไหลเละเขาซึ่งเขาซึ่งเฮียนละ พวก
หากินแผนสูงครับ ห้างต่ำก็มีนะพอ
ฮะ
ห้างไต่มันก็มีอีกนึง
เดี๋ยว
เพิ่งก็แดงอยู่คือกันแล้ววะ
เฮ้ย มันท่านแตกง่ายดิ มันทางไงมันแตกยากคุณ
โอ้
เห็นบ่
ข้างล่างมันมีข้างหนึ่งบักไงเลย
หลาน
ไงก็ห้างบนดีวะน่ะ
ใส่นะ
ไงก็ห้างเจ้าแงอยู่อีก
ได้ต้นนี้มันก็ มือนั้นได้คุ
อู้นี่ยังเหี้ยเหรอ
แต่ถ้าว่าเขาคุ ท่านเขาก็ตานี่แตกเบิดหมดแดง บ่ออกง่ายดิเนี่ยหมดแดงย่ำฝนบ่คือย่ำแดด ต้องให้มันเดือดเดือด
แต่ว่าเป็นถ้วยอยู่ อ๋อพี่น้อง
แต่เขาพอก็ได้ต้นเดียวครึ่งคู่เหมือน300-400 ให้มันแตกกันเขาแย่หลายครั้ง
เอา หลุดกันดู
ส้มดูมีบ่
เฮ้ยอาญากันเหรอเว้ย แม่งขาย
เยอะแยะเลย
ได้เทละ200พี่น้องเอ้ยข้างหนึ่งอ่ะ โอ้ย
หลายครั้งนี้หลาย แสดงว่าหลาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พอเดี๋ยวพอเดี๋ยวแม่ได้ปล่อยตัวนั้น
เออ พี่ก่อน
โอ้หลายอยู่
หุ่น เออ เป็นถ้วยตัวนี้ไหม เอา นี่ห้างนี้ครับพี่น้องบ้านเนี่ย
แม่มันกัน
ห้างนี้เสียงไง
มีต้นนี้แหละทำคุณให้ มันเตียง
โอ้ใครหน่อยเนี่ยเลยวะ
เพื่อ สิ่งแห้งก็ได้ คุณ
โอ้โหโอ้โหเขากระตาเบิดเลยวันนี้เนี่ย
เอาแล้วเนาะ เอากระตาห้องไหม ท่านพ่อจริง
เออบู
ได้รวด
โอ้
จะถึงแง่ห้วยทางเงี้ยนี่ พากันเงี้ยกวน ถ้าตะบุญยวนว่าได้ยังจากแนว
จะได้กินยังไง แตะปลาแห้งตัว
ว่าได้เลย ว่าได้ยังขาดของ
เอาพี่น้องเอาลงมาก่อนครับ ไปเบิ้ง เฮียกับพ้องกันบัดเอาจากภาคบัดปาน ว่านเขาตกเตะ ดูพี่น้องกัน
เฮ้ย
นี่เสียดายของเลยบัด
จะได้เห็นไหน
เฮียครับพี่น้องเฮีย
มันได้เฮียแล้ว
หลาย
มันตาสินะเฮีย
เอาอยู่ในตาครับมันอยู่ในตาบัด เอาไม่จนโซน จนเอ็นบัดนี้พี่น้องเอา
หนักแล้วว่าตาหนักแล้ว
จนกระต้านับว่ามันเป็นโล่มันติบัดนี้ สองหั่งเนี่ย ถอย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 
ค่อยค่อยค่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตุ๊บ ไปเบิ่งดู นี่วะที่ไม่มึงเดี๋ยวบักม่วงอ่ะ
นางบักม่วงตีตรงนี้
บักม่วงเขาเตะ
โอ้บักม่วงเขา
เอาเลย
เอายังหลายอยู่หลายอยู่ โอ้ย
แข้งไข่มดแดงเว้ย ที่ว่าเนี่ยม่วง ม่วงเสียบ
3 บาท
โอ้ เยอะเลย
เอาเนี่ยกันละ
เยอะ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 มีหอนไม่เป่งเลยนะ ไป เอาหนีเอาละต้นเนี่ย
ไปพอแล้วครับต้นนี้ไปเอาต้นอื่นต่อไป อีกครั้งพี่น้อง เท่าไหร่โอ้ยอยู่สูงถูกปะ มีใครบ่ล่ะ ที่ห้างหนึ่งอ่ะ ที่ห้างหนึ่ง โอ้ไข่แตกสวกปะนึง สูงเกินไป ที่สุดก็มาฮอดแล้วครับ <laughs> ไม่เอ็มเครื่องถังสีพี่น้องไอ้บัดเนี่ย มึงจะจื้อบ่เนี่ย 2,000 อยู่บ่มึงเนี่ย ตัว ไม่เครื่องถังสีพี่น้อง มันหน้าเหมือนไข่มดแดงเลยเนี่ย
เฮ้ย
ไม่อาญะเลยบัดนี้ <laughs> โอ้ แต่ละแนวยองเลยบัดวัน นี่ แม่นหมดเลยตัวนี้แม่ อาญะบ่ แม่ง 3 โลมันเลยนี่นะ 3 บ่ 4 บ่
เปียกแล้วง่ายสิ มันต้องเช็ดออกดีๆ
เอาผ้าพันเอานะ ผ้าม้วนๆๆ
พันเฮ็ดหยัง มันหลายโพดเด้เนี่ย
หลายโพดแล้ว มัน 4 โลอยู่พุ่นน่ะนะ
มันไหนมันโอ้ย ว่าให้
ก็สิทธิ์นั่นหรอก จะสิทธิ์หรอกอย่างสิทธิ์
เอากะทิ
ไข่หน่อยนะ
ไปหน่อยสิรอดออกอีกต่างหากเด้เอาโจมเอาสามมาเดี๋ยวเอาอันนี้มาหอนเอา
นี่บ่
มันนานเด็ดแล้ว
สั้นไหน
สามไหนก็ได้ จับไปเด้อ
คอยเด้อคอยเด้อผมเด้อ อู้
มันเต็มเสียเนื้อ่
นี
ยังไหล
ล่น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  เอากะละมังไง
ก็เฮียเหมือน
อู้จบกระสันของสั้น
ตายตายตาย เอาตั้งไว้พุ่นสักก้อนแม่สิเอาอันสามนี่ไป อันนี้ฮ้อนออกมันจังไปมันสิบ่แล้วง่ายเด้มันสิได้เรียกออก เด้ เฮ็ดกี่ได้จังซี่เพิ่นสิซื้อเด้อ
โอ้ยบ่ซื้อก็บ่ได้กินแล้ว แม่งสองซ้ำบ่เนี่ย ก็คู่นี่ตั้งมันยังบุ
เออครูก็สิเรียกมันออกอยู่
เอาไปไว้อังคารยับไปพุ่นอีกไหม เอาคุณยับไปพุ่นอีก
เออมันล้อกินนั่น
เนี่ยแม่เป้งเสียแม่เป้งเสียมันสิได้เรียกต่างหาก
ฮอนออกจากบนเนี่ย เอาฮอนพะนะโอ้
เรียกแม่มันออกดีๆพุ่นแล้ว
เอาตะไคร้ขายมาเถอะ
ไข่ก็ขายแม่ก็ขายไข่ผาก็ขาย ไข่ผาก็ขายซื่อๆ20 30 บาท ถ้าใส่แป้งมันจังดีแต่ว่า ใส่แป้ง สิงคโปร์น่ะมันจังค่อย เขามานี่เขาบ่ได้นั่นเลย
เจ้าอยากใส่บ่อน
บ่ได้ใส่
การคัดแยกครับ คัดแยกแม่ออกจาก
ตัวนี้บ่ได้ใส่
แม่ออกจากไข่ผากออกจากไข่ไง
บ่ได้เอาแป้งไป มันเลยสร้างหลายคนเลยไปนี่กับบักยากอะเอามาให้เด้อ โอ้ยสูจะมันฟังกูคักเนาะ หาน่ะ มันก็บ่เอือดอกมันก็พอได้อยู่มัน ใส่เวลาโดน เทียเขาต้องไปแง่แตะมื้อวานนี่มาไว้น้ำ แง่มือเดียวเขาก็หลายเอาหลายแนวมาได้ ถึงไป เปิดแฟนหนูแท้งเถอะดอกผู้เปิดนี่ก็ได้ ว่าเจะของมีเพียงให้อยากเปิดแห้งๆ คิดว่าผู้อื่นอยากไล่ว่า แม่บอกว่าเอาต้นแจ้มันไปขายต้นอ่อนไปถ้ากินน่ะนะมันคนละแปลง ไปซื้อมาปลูกอีกอยู่ หน้าแล้งต้องกินผักบุ้ง เขาก็จัดงานจัดหยัง กล้วยมาทางเฮาที่ใดลูก
ค่อยออกหนทาง
โอ้ ตึกไข่บัววะ
ไข่ผัก
ให้ผ่ากันไหล
ญี่ปุ่นน่ะ เขาผสมไข่ผักไปอันขายแพง
ก็ผสมละผู้จังหนึ่งเพิ่นก็เฮ็ดมาผสมละแม่ก็บ่ค่อยผสมดอก มันบ่งาม
น้ำหนักรวมเฉพาะไข่ครับ ได้2 โลครึ่งครับ เอาแม่เอาอย่างออกแล้ว เอาไข่ผ่าออกแล้วเหลือ2 โลครึ่ง เอา มันๆครับวันนี้พ่ออยู่ได้กิน ขอบคุณครับ